ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site กับผมไอเดียดารันพบครับ ถ้าพูดถึงโครงการรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่กำลังอยู่ระหว่างก่อสร้างในขณะนี้ หลายคนก็จะนึกถึงสายหลักๆ อย่างสายสีม่วงใต้หรือสายสีส้มตะวันตก แต่นอกจากเส้นทางหลักที่ยังต้องรอกันอีกหลายปีกว่าจะได้ใช้พวกนั้นเนี่ย จริงๆ แล้วตอนนี้ก็ยังมีรถไฟฟ้าอีกสายหนึ่งที่พูดได้ว่าเพิ่งก่อสร้างเสร็จไปแบบหมาดๆ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเปิดให้บริการในอีกแค่ไม่ถึง สอง เดือนข้างหน้านี้แล้ว โดยในระหว่างนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเริ่มมีการทดสอบเดินรถแบบไม่มีผู้โดยสารมาสักพักใหญ่ๆแล้วด้วย ซึ่งความพิเศษของรถไฟฟ้าสายนี้ก็คือ เราสามารถเรียกได้ว่าเป็นรถไฟฟ้าสายรองที่แยกออกมาจากสายหลัก เป็นสายแรกของประเทศไทยเลยทีเดียว แน่นอนว่าโครงการที่ผมจะพาทุกคนมาติดตามภาพบรรยากาศกันในวันนี้ก็คือ รถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายเข้า Impact เมืองทองธานี หรือในชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า Impact Link นั่นเองนะครับ รถไฟฟ้าสายนี้ก็เป็นระบบรถไฟรางเดี่ยวหรือว่าโมโนเรล เช่นเดียวกันกับสายสีชมพูเส้นทางหลักเลย ก็คือใช้ขบวนรถแบบเดียวกันกับที่วิ่งบนสายหลักในปัจจุบัน โดยแนวเส้นทางก็จะเริ่มต้นจากสถานีเมืองทองธานี รหัสสถานี PK10 ซึ่งเป็นสถานีร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูเส้นทางหลัก หลังออกจากสถานีก็จะเลี้ยวจากถนนแจ้งวัฒนะเข้าสู่ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สามสิบเก้า แล้วมุ่งหน้าขึ้นทิศเหนือ เลียบแนวทางด่วนอุดรรัถยาเข้าไปในเมืองทองธานี ผ่านสถานี Impact เมืองทองธานี รหัสสถานี MT02 ซึ่งตั้งอยู่ตรงวงเวียนหน้าอาคาร ImpactChallenger แล้วไปสิ้นสุดที่สถานีทะเลสาบเมืองทองธานี รหัสสถานี MT02 ที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบใกล้กับสนามทันเดอร์โดมสเตเดียม รวมระยะทางประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร มีเจ้าของโครงการคือการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม และมีผู้รับสัมปทานก่อสร้างและให้บริการเดินรถเป็นบริษัท NorthernBangkokMonorail หรือว่า NBM ครับ ก่อนจะไปชมเส้นทางเข้าสู่ Impact เมืองทองธานีในมุมมองจากถนนด้านล่าง เราก็มาดูภาพบรรยากาศจากบนขบวนรถที่เดินทางผ่านบนเส้นทางสายหลัก ฝั่งมุ่งหน้าปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีกันนิดนึง ซึ่งตอนนี้ขบวนรถก็กำลังเข้าสู่สถานีเมืองทองธานี จากตรงนี้มองออกไปคุณผู้ชมก็จะเห็นประแจสับรางสำหรับทางแยกออกจากทางวิ่งสายหลักไปวิ่งขนานกันอยู่ทางด้านหลังสุดนู้น ก่อนจะเข้าสู่ตัวสถานี ซึ่งทางแยกตรงนี้เนี่ยก็คือเส้นทางที่เอาไว้ใช้สำหรับรถไฟฟ้าที่อยู่บนเส้นทางสายหลัก สามารถเข้าไปสู่สายเข้าเมืองทองได้นั่นเอง แต่รูปแบบการให้บริการไม่ใช่ว่าเราจะสามารถนั่งรถจากสายหลัก แล้วมีขบวนที่เลี้ยวเข้าไปในเมืองทองได้เลยหรอกนะครับ เพราะเขาจะแยกเส้นทางวิ่งกันชัดเจน คือรถสายหลักก็วิ่งแค่บนสายหลัก ส่วนสายเข้าเมืองทองก็จะวิ่งไปกลับเป็นแบบ shuttle เฉพาะระหว่างสถานีเมืองทองธานี กับสถานีในสายรองอีก สอง สถานีเท่านั้น โดยคนที่มาด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูสายหลัก แล้วต้องการจะเข้าไป Impact ก็จะต้องเปลี่ยนสายที่สถานีนี้ ซึ่งชานชาลาของสายเข้า Impact ก็จะอยู่ร่วมกันกับชานชาลาของสายหลักฝั่งมุ่งหน้ามีนบุรีทางด้านนู้น ดังนั้นคนที่มาจากฝั่งศูนย์ราชการนนท์แล้วจะเข้าไป Impact ก็สามารถลงจากรถแล้วเดินเปลี่ยนสายได้เลย แต่ใครที่มาจากฝั่งมีนบุรีแบบขบวนที่เราอยู่กันตอนนี้ พอออกจากขบวนนี้แล้วก็จะต้องเดินลงไปที่ชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารก่อน แล้วค่อยไปย้อนกลับขึ้นมาด้วยบันไดเลื่อนหรือว่าลิฟต์ที่ชานชาลาฝั่งนู้นนั่นเองครับ พอออกจากสถานีมาแล้วเราก็จะเห็นรางรถไฟฟ้าสายเข้า Impact อยู่ทางฝั่งขวาสุด โดยมีแนวรั้วเหล็กของทางเดินฉุกเฉินกั้นระหว่างสายรองกับสายหลักอยู่ ซึ่งช่วงต้นสายบริเวณนี้เนี่ยรางสาย Impact จะเป็นแค่ทางวิ่งเดี่ยว ที่รถจะต้องรอสับหลีกเพื่อวิ่งเข้าสถานีเมืองทองธานี และวิ่งย้อนกลับไปบนทางวิ่งเดิม แต่พอตรงออกไปอีกสักพักหนึ่งอีกไม่ไกลข้างหน้าของเรา เขาก็จะมีประแจสับรางแยกเป็นทางคู่ เพื่อให้ขบวนรถที่วิ่งในสายรอง สามารถวิ่งสวนกันได้ตลอดเส้นทางนะครับ และตรงนี้ก็คือจุดที่รางเข้าเมืองทองจะแยกจากทางเดี่ยวเป็นทางคู่ ก่อนที่จะตีโค้งเลี้ยวเข้าซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สามสิบเก้า มุ่งหน้าตรงเข้าไปสู่ Impact เมืองทองธานี ซึ่งถ้ามองจากด้านนอกนี้เข้าไป เราก็จะเห็นแนวทางรถไฟฟ้าสายเข้าเมืองทอง มีช่วงที่ยกระดับขึ้นสูงเพื่อพาดข้ามเหนือทางด่วนอุดรรัถยา เป็นวิวที่ดูมีความอลังการพอสมควรเลยจริงๆ ซึ่งเราก็จะสามารถมองเห็นวิวของเส้นทางรถไฟฟ้าสายเข้าเมืองทองจากบนเส้นทางหลักสายนี้ไปได้อีกยาวๆ จนถึงสถานีศรีรัตน์นู่นเลยทีเดียวครับ ตัดภาพกลับมาที่มุมมองจากบนถนนด้านล่าง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สามสิบเก้า หรือซอยเข้าศูนย์ประชุม Impact ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง ซึ่งจากจุดนี้เราก็จะเห็นทางรถไฟฟ้าสายเข้า Impact เลี้ยวโค้งออกจากถนนแจ้งวัฒนะเข้าไปในซอย โดยเราจะพาไปชมกันแบบเต็มๆเส้นทาง จนถึงสถานีปลายทางที่ทะเลสาบเมืองทองธานีเลยนะครับ พอเลี้ยวเข้าซอยมาแล้วแนวทางรถไฟฟ้าก็จะขนานไปตามเกาะกลางถนนเลย โดยแนวเส้นทางจะค่อยๆยกระดับสูงขึ้น เพราะข้างหน้าจะต้องไปพาดข้ามทางด่วนอุดรรัถยาครับ ในช่วงประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวด้านการพัฒนาเมืองอยู่บ้าง ก็น่าจะได้เห็นภาพการทดสอบเดินรถไฟฟ้าสายนี้กันไปจากสื่อต่างๆหลายแหล่งแล้ว ซึ่งก็จะมีทั้งภาพมุมมองระดับถนน แล้วก็ภาพมุมสูงที่ถ่ายจากโดรนเลย แต่อย่างไรก็ตามในวันที่เรามาถ่ายทำนี้ ก็บังเอิญไม่ได้ตรงกับช่วงที่เขานำขบวนรถออกมาวิ่งทดสอบ ดังนั้นเราก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพของตัวรถไฟฟ้าเดินทางผ่านในเส้นทางนี้นะครับ พอข้ามทางด่วนมาแล้วเสาทางรถไฟฟ้าตรงนี้จะมีอยู่สามชุดที่เป็นเสาผอมๆรูปตัวยูคว่ำคร่อมถนนไปก่อนจะเปลี่ยนจากเสาคู่กลับมาเป็นเสาเดี่ยวยาวๆไปเลยโดยแนวทางรถไฟฟ้าก็จะยังคงขนานไปตามเกาะกลางถนนมุ่งหน้าเข้าสู่ Impact เมืองทองธานีและยังคงระดับความสูงที่เกือบๆจะสองเท่าของความสูงทางด่วนไปตลอดทางเลยเพราะเดี๋ยวตรงใกล้ปลายทางก็จะต้องไปพาดข้ามทางด่วนอีกจุดหนึ่งด้วยนั่นเองครับ จากที่เราเคยพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายนี้กันไปคราวก่อน เมื่อหนึ่งปีที่แล้วพอดิบพอดีเลยเนี่ย ในตอนนั้นเขาก็เพิ่งจะเริ่มติดตั้งคานทางวิ่งของรถไฟฟ้ากันไปเป็นบางส่วน และในหลายๆจุดก็ยังไม่ได้ขึ้นเสาเลยด้วยซ้ำ จากตอนนั้นผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าการก่อสร้างดำเนินไปได้แบบรวดเร็วมากๆ เพราะโครงสร้างหลักของตัวโครงการ ทั้งทางวิ่งรถไฟฟ้าแล้วก็สถานีทั้งสองแห่ง ต่างก็สร้างเสร็จไปจนหมดใกล้ที่จะพร้อมเปิดให้บริการกันได้แล้ว โดยจุดนี้ก็คือสถานี Impact เมืองทองธานี รหัสสถานี MT02 เป็นสถานีรูปแบบชานชาลากลาง ประกบด้วยทางรถไฟฟ้าสองข้าง แทรกตัวอยู่ตรงกลางระหว่างทางด่วนสองฝั่งนะครับ ด้วยความที่ตัวสถานีแห่งนี้เขาตั้งอยู่ตรงบริเวณวงเวียนพอดี ทำให้จากสถานีก็จะมีโครงข่ายทางเดินลอดใต้ทางด่วน เชื่อมไปถึงทั้งสี่มุมของทางแยก แล้วที่สำคัญคือจะมีทางเดินยกระดับขนาดใหญ่ที่เรียกว่า SkyEntrance เชื่อมเข้าอาคาร ImpactChallenger ตั้งอยู่ด้วย โดยเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาดูกันในช่วงท้ายรายการครับ ตอนนี้เราก็วกกลับเข้ามาสู่แนวเส้นทางรถไฟฟ้ากันต่อ โดยแนวเส้นทางจะยังคงเป็นรูปแบบเสาเดี่ยวบนเกาะกลางถนน ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ไปอีกยาวๆ มุ่งหน้าไปสู่สถานีถัดไป นั่นก็คือสถานีปลายทางทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ ในช่วงนี้แม้ว่างานก่อสร้างโครงสร้างหลักเขาจะเสร็จไปหมดแล้ว แต่ที่เกาะกลางก็ยังมีการดำเนินการปรับสภาพผิวจราจรบริเวณโคนเสาแต่ละต้นกันอยู่ ซึ่งอีกไม่นานก็น่าจะดำเนินการเสร็จเรียบร้อย ก่อนนำ barrier ออกและคืนพื้นที่ผิวจราจรให้กลับมาเป็นปกติต่อไป แต่ก็ต้องรอดูว่าตรงเกาะกลางเขาจะทำเป็นยังไง จะเป็นแนวรั้วกั้นหรือเป็นเกาะแคบๆเหนือระดับพื้นดิน แต่คงไม่ใช่แค่ตีเส้นจราจรระหว่างสองฝั่งเฉยๆ โดยมีเสาทางวิ่งรถไฟฟ้าตั้งเรียงรายอยู่แบบนี้แน่ เพราะจะอันตรายพอสมควรครับ พอมาถึงจุดนี้แนวทางด่วนด้านบนจะโค้งออกจากแนวถนนด้านล่างไปทางขวา ในขณะที่ทางรถไฟฟ้าจะยังคงตรงต่อไปตามเกาะกลางถนนด้านล่าง เป็นจุดที่ทางรถไฟฟ้าพาดข้ามทางด่วนอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเข้าสู่สถานีปลายทางทะเลสาบเมืองทองธานี รหัสสถานี MT02 ที่เห็นอยู่ข้างหน้าของเรานู้นนั่นเองครับ และตรงนี้ก็คือสถานีทะเลสาบเมืองทองธานี จุดสิ้นสุดปลายเส้นทางของรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสาย Impact Link ซึ่งก่อนเข้าสถานีจะมีประแจสับรางอยู่หนึ่งจุด เพื่อให้รถสามารถสลับทางวิ่งจากฝั่งซ้ายไปเข้าจอดรับส่งผู้โดยสาร และวิ่งย้อนกลับออกมาได้ในทางวิ่งฝั่งขวานะครับ เรื่องรายละเอียดโครงสร้างตัวสถานีจุดขึ้นลงต่างๆ พร้อมทางเดินเชื่อมต่อไปยังอาคารที่อยู่รอบๆ เดี๋ยวเอาไว้ตอนเปิดใช้งานแล้ว ผมจะพาทุกคนกลับมาชมแบบละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งแต่สรุปง่ายๆก็คือที่สถานี MT02 นี้เนี่ยก็จะมีทางเดินเชื่อมต่อกับโครงข่าย Impact Skywalk ที่เราเห็นอยู่นี้โดยตรงเลย ซึ่งเจ้า Skywalk ชุดนี้จะเชื่อมต่อไปถึงพื้นที่ต่างๆ ภายใน Impact เมืองทองธานีหลายจุดมากๆ คือเรียกว่าถ้าเราลงจากรถไฟฟ้ามา เราจะสามารถเข้าถึงฮอลล์ทุกฮอลล์โรงแรม ศูนย์การค้า อาคารจอดรถ และอาคารอื่นๆอีกหลายอาคารได้ โดยไม่ต้องลงมาที่ระดับพื้นดินเลยทีเดียว เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากเลยจริงๆครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นรายการว่าที่ด้านหน้าอาคาร ImpactChallenger ทางฝั่งขวามือของเรานี้ ก็กำลังจะมีทางเชื่อมใหม่ที่เรียกว่า SkyEntrance เชื่อมจากสถานี Impact เมืองทองธานี เข้าไปสู่ตัวศูนย์ประชุมโดยตรงเลย โดยทางเชื่อมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในจุดไฮไลท์ที่ใหญ่โตอลังการมาก ซึ่งเมื่อมองจากมุมนี้เนี่ยเราก็จะเห็นตัว Skywalk ลากยาวมาตั้งแต่อาคาร Royal Jubilee Ballroom มาผ่านโดมใหญ่ๆ พร้อมจอ แอล อี ดี ที่ทาง Impact เขาลงทุนรีโนเวทโถงด้านหน้า Hall Challenger ใหม่ให้สอดรับกับตัวทางเชื่อมเลยทีเดียวก่อนจะต่อเป็นทางเดินพร้อมหลังคาคลุมยาวลอดใต้ทางด่วน ไปเชื่อมกับตัวสถานี Impact เมืองทองธานี ที่มีทางขึ้นลงจุดอื่นๆอีก สาม มุมรอบวงเวียน อย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้วก่อนหน้านี้ รวมความยาว สองร้อยสามสิบ เมตร ซึ่งโครงการ SkyEntrance นี้ก็ใช้งบก่อสร้างไปราว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท โดยทาง Impact เป็นผู้ลงทุนเอง ไม่เกี่ยวกันกับโครงการรถไฟฟ้า แต่ก็มีส่วนช่วยส่งเสริมกันได้มากๆ เพื่อให้การเดินทางเชื่อมต่อมีความสะดวก รองรับอีเวนต์ใหญ่ๆอีกมากมาย ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคืบหน้าล่าสุดของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยาย เข้าสู่ Impact เมืองทองธานีแห่งนี้ครับ จากข้อมูลอัปเดตล่าสุดเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทางโครงการเขาก็มีกำหนดเปิดให้ทดลองใช้บริการในวงจำกัด ได้ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่จะถึงนี้ ก่อนเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป รวมทั้งจะเข้าระบบตั๋วร่วม ยี่สิบ บาทตลอดเส้นทางของกระทรวงคมนาคม ที่จะเริ่มใช้งานตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนนี้เป็นต้นไปด้วยซึ่งก็แน่นอนว่าหากมีการทดสอบเดินรถรอบสื่อมวลชน หรือรอบพิเศษที่ทาง Bangkok on Site ได้มีโอกาสร่วมด้วยเนี่ย ทางเราก็คงไม่พลาดที่จะเก็บภาพบรรยากาศแบบเต็มๆ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันต่อไปโดยเร็วที่สุดเลย ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลยส่วนถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเรา ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์เพื่อโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ หรือสนับสนุนผ่านการให้ Super Thanks ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Bangkok on Site ตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ